ทีนี้การใช้วงเล็บนะครับยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเราสามารถ คูณจำนวนนะครับให้ได้ภายในบรรทัดเดียวนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการหาค่า arc sin เป็น sin ยกกำลังลบ1นะครับ เรียกว่า arc sin วงเล็บ3 sin 16 บวกด้วย 10 หารด้วย 120 นะครับ ทีนี้เราต้องการจะกดจำนวนทั้งหมดนี้ให้ได้ภายในบรรทัดเดียว วิธีการนะครับให้เรากดที่ arc sin ก่อนขั้นแรก ให้เรากด Shift ตามด้วย sin ได้เป็น arc sin นะครับ จากนั้นกดเครื่องหมายวงเล็บ ทีนี้ถ้าเราใช้เพียงแค่วงเล็บเดียวเนี่ย พจน์ด้านใน ตรงที่เป็นเศษนะครับ มันจะไม่สามารถกดได้ ให้เราทำการกดวงเล็บอีกครั้งหนึ่ง เพื่อกด จำนวนเศษด้านบนนะครับ3 ไซน์ ตามด้วย 16 เครื่องหมายองศา บวกด้วย 10 จากนั้นให้เราใส่วงเล็บปิดก่อน 1 ครั้งนะครับ จากนั้นเครื่องหมายเศษส่วนนะครับ ให้เราใช้เครื่องหมายหารแทน หารด้วย 120 จากนั้นทำการ ใส่เครื่องหมายวงเล็บปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ค่าที่ออกมาสมบูรณ์ ตามนี้นะครับ ถ้าเป็นในกรณีที่เป็นเครื่องคิดเลข ที่เป็น2บรรทัดในลักษณะนี้นะครับ วิธีการก็ จะกดที่ arc sin เช่นเดียวกันนะครับ กดที่ Shift แล้วก็ตามด้วย sin เป็น arc sin นะครับ จากนั้นกดที่เครื่องหมายเศษส่วนได้เลยนะครับ ถ้าเป็นเครื่องคิดเลขที่เป็นลักษณะนี้ sin 16สังเกตนะครับ ถ้าเป็นเครื่องคิดเลขลักษณะนี้ เวลากดไซน์เขาจะมีวงเล็บมาให้นะครับ ให้เราทำการวงเล็บปิดด้วยนะครับ บวกด้วย 10 จากนั้นก็เศษด้วย 120 ใส่วงเล็บปิดนะครับ ค่าที่ได้ก็จะออกมาเช่นเดียวกันนะครับ